หมันกบเลยพี่น้องลงรถมา ยังลงมาเอาละ อยู่เนาะพี่น้องเลย อ๋อน้ำลึกโอ้ โอ้ปลาคอครับใส่งามๆ ไปเออ เบ็ดบ่เห็นครับพี่น้อง เบ็ดหายครับ ใส่ไว้นี่ไหม โอ้โห โอ้ยเสียงดินพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆครับพบพ้อกันยังเหมือนแรงอีกแล้ว หกโมงครึ่งแล้วครับ มาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับเบ็ดเอามาลอยกว่าหลังนี่แหละ ก็เป็นเหยื่อหวกคือเก่าครับจิตายหมดแล้ว พ่อบ่วุ้นแล้วครับจะสิใส่เบ็ดบ่หวก เหลือบ่หลายครับหวกนี่แหละครับไม้เฮา ส่วนสิได้ออกมาพี่น้องฝนหัวกระเซ้าครับ ตกว่าสิออกมาแต่สี่โมงแรงฝนตก จนว่าหกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมขอใส่กันครับมันสิบ่ใส่บ่แล้วง่ายเนาะพี่น้องมันสิค่ำสิมืดก่อนครับ คือสิได้ไต่ไฟใส่ละแนมเมืองครับนี่ละไม้เฮาครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนครับผมต้องคอยมายามน้ำกันทีเดียวนะครับ พี่น้อง ใส่เสร็จแล้วยามกลับครับ ปลาอย่างก็ดินคอยเลย โอ้ปลาคนน้อย <laughs> โอ้สิได้ปล่อยเลยพี่น้องตัวน้อยโพด นี่ครับ หน่อยก็ดำมีดอีก <laughs> ปล่อยครับตัวนี้บ่เอา โอ้ใส่เบ็ดมากกับมีแต่ห้อยคนใส่ครับพี่น้องเบ็ดกับว่ากูเอา เต็มคันแท่หน้าอยู่ใส่ปนกันไปเลยครับ <laughs> พี่น้องพันลูกอุ้มเลยครับบาดนี้ แต่ว่ามันหันมันดินดินอยู่เดี๋ยวลงไปเอามันครับ ปลาอีหยัง ปลาคอครับปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้เกี่ยวพันลูกอุ้มเลย โอ้ตัวงามอยู่ อืม แต้มแรกครับ มันก็ถือหลายตัวอยู่ครับปลาคอน้อยรุ่นเดียวกันหมดเลยพี่น้องปลดถิ่มเบิดปลดปล่อยครับ ตัวนี้กินลึกครับอยู่ แต้มแรกตัวงามเลย โอ้เสียงป่า แต้มแรก ลงไป อุ้ยทางล่างเอาอีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วครับดึงหยุบหยุบอยู่ ปลาคออีกแล้วครับ ช่อนน้อยช่อนป๊อกนี่ ดูกำลังงามกำลัง ปนถ้วยบกใหญ่ผลแล้วครับ โอ้เกือบขาดแล้ว แต้มที่สองครับผม โอ้พี่น้อง หลังนี้หลังแรกเลยครับที่ใส่ถือละยางกลับมา เป็นหลังแรกครับนี่รถจอดอยู่นี่ ใส่ไปขางรถนี่ถือนะครับถือเสย หลังแรกแต่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ ที่ย่างกลับมา โอ้ปลาคอน้อย สามแต้มครับ จังค่อยมายามกันน้ำกันอีกเด้อครับพี่น้อง รอบหน้านี่กลับบ้านไปกินเขาวนะครับ พี่น้องตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับตีหนึ่งจนจะตีสองละ ฝนตกบ่เศร้าเลยครับพี่น้องโอ้บอกย่างแห้งเลยครับโอ้กบกบเดี๋ยว จับกบก่อนพี่น้อง ผมว่าสิอันกู้เบ็ดเลยนะครับผมจะบ่บ่ยามครับฝนตกบ่เศร้า บ่ยามแล้วครับสิสิกู้เลย เสียบเงียบไปก็ช่วงๆสิบ่คือดอกครับ เดี๋ยวจับกบก่อนครับพี่น้องอุ๊ย กบมันเขียด โอ้ยกบครับนี่ หมันกบเลยพี่น้องลงรถมา ยางลงมา เอาละ สิได้กบไปปนแล้วมันหาไต่กบแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปครับไปกู้เบ็ดกัน เอาหลังนี่ถือตัวนี้ไหมถือปลาตัวนี้พี่น้อง โอ้ยหลังแรกก็ถืออีกแล้ว โอ้เสียมหน่อยโอ้ เสียมหน่อยครับ <laughs> หมานทั้งกบทั้งปลาเสียมแล้วครับบัดนี้ อุ้ยถืออีกแล้วพี่น้อง ไอ้ยะ ยำมาได้สาม สองขั้นนี่ขั้นที่สามถืออีกแล้ว ปลาคอครับ นี่ โอ้ ทรงคือแท้ เสียบเงียซะบ่นี่ <laughs> เอาหมานมาอีกแล้วครับผม หลังนี้คือเป็นขั้นโกงๆลงพี่น้องนี่บ่ ถือบ่ หลังนี้มันมีอาการ โอ้ยดินมึน มันแท้สูงสูง โอ้ยเบ็ดห้อยเบ็ดถอนเลยพี่น้องเว้ย ไม่ปลาถือ รถ โอ้ยพี่น้องหลังนี่ไหม คักขึ้นเนี่ยใช่ อยู่เนาะพี่น้องเลย อ๋อน้ำลึกโอ้ ถ่วมบุด มันครับ เกี่ยวก็เขา ฮึมีต่ำมีตึกตึกตึกอยู่ โอ้มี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 สูมือครับ โอ้ยน้ำขึ้นลึกแท้ ลุ้นกันพี่น้องเป็นปลาอีหยังครับ โอ้ปลาคอครับใส่งามๆ ไปเออ ยามมาบ่กี่หลังเองเด้พี่น้องนี่ ถือรัวๆเลยครับ ว่าหันก็ถือปลาเสี่ยมอีกตัวนึงอยู่หันบ่ได้ทายครับ โอ้ตัวใส่งามๆอยู่พี่น้องเก็บก่อนครับผม <laughs> ตัวปลาพี่น้องมึงเอารถ ปลาลูกคอกแตกฝูงใหม่นี่ครับ กินเลิกอีกต่างหาก วงแรงกับปลดปล่อยไปสามสี่โตพุ่น โอ้ ตายตายกินเลิกปานนี้บ่ยั่งหรอกครับนี่ ไป จักสิยั่งบ่ดอก <laughs> คนหน่อยพี่น้อง หลายหลังแล้วครับ <laughs> เงียบมา ลงมาแหลกๆทรงคือได้เด้อนี่ หลายหลังเราก็สิถือ เพี้ยพี่น้อง กู้บักหลายหลังแล้วค่อยถือปลาคอตัวว่างหันคนหน่อย แต่กู้มันแรกๆนะโอ้ถือเลี้ยงๆ กู้อีกบักหลายนึงมันก็สิถือครับอันนี้เสียวว่างไว้ก่อนครับ ขากลับจังสิย่างมาเอาครับมันจังบ่ เกะกะเนาะครับเวลาเฮากู้เบ็ดจังสิกู้ง่าย ขากลับก็สิย่างมาทางนี้คือเก่าไว้ก่อน หลังที่เป็นดึงดึงที่ดึงดึงพี่น้อง โอ้โหดิ้นแล้วดิ้นแล้วอู้อู้ เอา ปลาคอครับ ใส่ก้น รุ่นนี้เอาอยู่ครับ <laughs> ว่าก็ปล่อยไปอีก สองตัว รุ่นนี้เอาครับผม บางแรงก็ถือหลังนี้ได้ครับพี่น้องปลาคอหน่อยผมก็ปล่อยไป บานี้ตัวนี้ก็เก่ามากินครับ คือสิแม่น ผู้น้องไปบอกอ้ายแล้ววะนี่ <laughs> บอกอ้ายมาเบิ่ง เบ็ดบ่เห็นครับพี่น้อง เบ็ดหายครับ ใส่ไว้นี่ไหม โอ้ น้ำตื้นๆเนี่ย ถอนหายไปดึงเลย เส้นนี้หลังหนึ่งแล้วก็ปูนหลังหนึ่ง โอ้โห โอ้ยเสียงดินพี่น้อง เห็นบ่ น่าจะเมียน นั่นนั่นนั่น อุ้ยถอนคันเบ็ดมานี่ใส่ละเบ็ด เห็นคันเบ็ดพี่น้อง บ่เห็นคันเบ็ดเลยครับ โอ้นี่ เจอแล้วโอ้คันเบ็ดอยู่นี่ อุ้ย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 โอ้ยไอช่อน ใส่งามๆครับ โอ้ถอนคันเบ็ดเสย บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็งามอยู่ ขึ้นไปอืม อืม นี่ครับ ถอนคันเบ็ด ใส่สวยๆเก็บครับผม ไปเรียบร้อยครับ เขาก็สั่งเรียบร้อย <laughs> เริ่มมาอีกแล้วครับข้างหน้าหุ่นหลังหนึ่ง น้ำตื้นๆนะครับน้อง หลังนี้บ่ถือครับ โอ้แนมหาเบ็ดจนว่าพี่น้องมาได้ขั้น ปลายจมน้ำครับ มีอยู่บ่ โอ้ได้อยู่แล้วครับ นี่ถือครับ ว่ามันบ่ถือบ่ดิ้นเลย อู้หันหัวซักลงให้หน้าครับพี่น้องเปียกหมดเลย <laughs> มึน อย่างมึนครับฝนตกบ่เศร้าเลย สวยงามครับ เสียงกบห้องด้วยไก่พุ่นพี่น้อง อบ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 อยู่ ปลากระถือห่างๆ ต้นนี้ที่เป็น จมจมน้ำ โอ้เป็ดถอนพร้อม บ่อยู่ซ้ำไอ้ยะ เสียบบ่แน่นเนาะ พี่น้องเบิดแล้วล่ะครับเบ็ด เหลืออีกหลังเดียวสองหลังนี่แหละหลังเดียว โอ้น้ำท่วมเสย โอ้เสียงกบห้องอยู่ไกล บ่หมานเลยครับไม้นี่ ปลาบ่ค่อยมีเลยบ่ เทิงมัน มันกว้างนะครับพี่น้องพื้นที่มันกว้าง ปลามัน กระจัดกระจายนะครับอยู่หม่องละโตสองโต หมดแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องมันสิ ได้หลายปานใดเล็กโตไปบ่ได้นับซ้ำครับ เบ็ดหมดแล้ว มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ ย่านกบเต้นออกครับผม กบน้อยตัวเดียว บ่ได้หักขาซ้ำ นี่แหละครับผลงานจักโตบ่พี่น้องบ่ได้นับซ้ำนี่ครับ ปลาคอกะตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ โอ้นกบ สามสี่ตัวนี่ละมั้งเนาะบางแรงก็ได้สามตัวห่วงยางกลับครับ ตัวรุ่นๆเดียวกันนี่ละ บ่ค่อยมันปานใดครับไม้นี่ เพราะว่า ไอ้ น้ำมันอยู่หลายเนาะครับมีทุกไร่แทบทุกไร่มันกระจัดกระจาย ปลาแตกกระจาย อยู่หม่องละ สิคิดว่าก็สิให้โตละ ให้ละโตสองโตสามโตไปสั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลามันก็เลย ถือห่างๆครับถือห่างครับลงแรกๆนั่นถือ ดีครับหม่องลงแรกๆอะนะ <laughs> พอได้ ช่วงหลังๆบ่ถือเลยครับ เดี๋ยวผมว่าผมสิหาไต่เขียด หาไต่เขียดมาเติมกับกบน้อยกันครับหาได้ป่นเนาะพี่น้อง ป่นใส่กันครับกับกบน้อย ตัวเดียว บ่พอสิป่นครับกบตัวน้อยแฮง เดี๋ยวผมหาไต่เขียดกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ